จ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้า ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวง เพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
เด็กตาดำดำกอดวุฒิมสามจบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จึงทำเก็บวุฒิมสามยังนำเสียงใจที่มี บอกกำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บ มีขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเชื่อมี เอฟ ซี นำเขา หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเชื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้าเอาให้ซอยเชียร์หลานสาวผู้หอบฝัน มาหลังฮ้าน หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงง พ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอ ลำ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันแล้วกันจ้า ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ โยกใหญ่ใจจะพบไปน้ำกันในรอบนี้กันแล้วกันเด้อจ้าเด้อ เฮ้เฮ้ เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมักเสียงดนตรีเห็นหน้าเวทีแล้วมันออกบ่ได้มักเดาหน้าหานให้ที่ฝุ่นมันใหญ่คือไล่สไตล์ของนางฟ้าน้ำที่ได้ไม่ผิดเป็นลิขสิทธิ์เด้อจ้าปูฝ่ายนางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาทำการมีโปรโมชั่นคือตอนที่อยู่หน้าฮ้านบัตรมวยกับเมื่อบาน เพียงแต่ติดชื่อเจ้าของเยี่ยมมาก เอาดองยองย้ำอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโหนกต้องให้สมฉายานางฟ้าหน้าฮ้านผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว อ้าวมานี่ฟังเสียงอย่างฟังเสียงยาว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 กันละว่ายาวยาวพวกผู้บ่าวนะอานาละมามวนน้ำกันสร้างสีสันในงานในงานสวยกันวันนี้หน้าเวทียังทานางฟ้าสิพาเชิญเดละนอพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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 ใช่เด้อ มา ฟ้า ขอเสียงคนมามวนดังๆแน่จ้า เฮ้เฮ้ โยกย้ายใจสะโพกไปน้ำกันในรอบนี้กันแล้วกันเด้อจ้าเด้อ เอาดอกดองย้ำอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่า มันนามันโตต้องสมชายานางฟ้านาหานผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาวเอียงหน่อย อ้าวมาเนี่ยฟังเสียงยางฟังเสียงยาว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 กะว่ายาวยาวพวกผู้บ่าวหน้าหาละมามวนน้ำกันสังสีสันในงานในงานละเสิร์กันวันนี้หน้าเวทียังทานางฟ้าสิพาเชิญเนละนอพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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 ชายเด้อ มา มา อีกรอบค่ะ ดองดองยางอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโด่งต้องสมชายานางฟ้านาหานผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ขอเสียงคนโสดดังๆแน่แล้ว เฮีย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 
มือเป็นเวลาไอ้บ่เห็นสางอย่างลูกสาวเอาแต่นั่งเลือกเบิ่งละติ๊กละตอกใส่ไปหนึ่งเขาก็ตอบว่าสิดึงดอกตั้งเป็นอยากแส่ตอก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 ลูกสาวขี่คราน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเด็กน้อยลูกเต้าอะไร
วัยรุ่นยุคไม่ต้องตามสมัยให้ทันก็กระแสรายวันตามฟีดติ๊กตอกที่พอว่าเข้าใจวัยรุ่นยุคนี้ดอกมีแต่สับบางกอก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 แล้วบ่เข้าใจวัยรุ่น
คอยศูนย์เทเด อันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พอขอเลยล่ะ ไปหนึ่งเขาให้พ่อทอน
ว่าที่ดาติ๊กตอกขอเวลาสากอนที่พ่ออย่าใจร้อนขอสักห้านาที
ไปหนึ่งเขาสากรเราจังมาละดอละเล่นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินตอนนี้ชีวิตวายวายถ้ายังบอกไปสักทีคุณลูกสาวตัวดี ไปหนึ่งเขาทำแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างฝัน ที่เล่นติ๊กตอกว่าแม่นจะเล่นไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดันเพื่อติ๊กตอกสานฝันสักวันเราจะ สบายลูกอัดคลิปนี้จะเสร็จตอนใด แล้วลูกสิไป
ไปหนึ่งเขาให้พ่อ
เจ้าพี่น้องจ้า
เด็กน้อยซุมื้อนี้บอกว่าคอยได้ ใส่ยากยากเล่นตั้งแต่ติ๊กต็อกเล่นตั้งแต่เฟซบุ๊ก ใส่ไปดึงเขาก็ยาก ไปสวนเชเด อันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พอขอไล่ลาย ไปดึงเขาให้พ่อทน
ว่าที่ดาวติ๊กตอกขอเวลาสักก่อนที่พ่ออย่าใจร้อนขอสักห้านาที
ไปดึงเขาสากอนเราจังมาละนอนละไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พอกินก่อนเด้อสิปิดวายวายก็ยังบ่ไปสักทีคุณลูกสาวโตดี ไปดึงเขาทำแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างฝัน ที่เล่นติ๊กตอกว่าแม่นแค่เล่นไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดันเพื่อติ๊กตอกสานฝันสักวันเราจะสบาย ลูกอัดคลิปนี้จะเสร็จตอนใด แล้วลูกสิไป
หนึ่งเขาให้พอแน่ เฮียเฮียเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณแม่วาดครับ
ขอบพระคุณมาลัย จากบ้านช้างทุกๆหลังเลยก็แล้วกันนะคะ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอให้เราให้รวยสุขสุขคนกันละกันจ้า
หนึ่งเขาให้พอเนี่ยเด็กน้อยซูมือนี่บอกบ่ได้ใส่บ่ค่อยฟังยากแต่น้ำติ๊กต็อกเล่นตั้งแต่เฟซบุ๊กลูกมูเจ้าไปคือลูกข่อยบ่
ขออย่าจมบ่
<laughs> หนึ่ง หนึ่งเขาให้พอแน่ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจกันแล้วกันมื้อนี้ม่วนซื่นกันเต็มที่ฝากไว้ด้วยครับน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงนะ เออเดี๋ยวจังลองต่อพี่อุ๋งอิงเนาะน้องโซเฟียก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดเหมือนกันครับผลงานเพลงยังก็ลูก
สิเป็นให้ได้ไอดอลค่ะ
สิเป็นไฮได้ไอดอลเร็วๆนี้จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดโลกเคืองฝรั่งสิบเอ็ดปีมีหัวใจมักหมอลำมีไอดอลนะคือพี่อุ๋งอิงเร็วๆนี้นะครับท่านโปรดิวเซอร์ทนายเอ นะครับเป็นผู้ดูแล
ค่ะ
ศิลปินค่ายเพลงลำเพลินเอาบอกอย่างไรครับไออุ๋งอิงฟาดบึ้มต่อเลยครับ จับรางวัลบ่ อ๋อ